วันนี้ผมอยู่ที่ท่าแขกนะครับ วันหวยออกเนี่ยวันเนี้ย หมายถึงหวยไทยนะ หวยลาวก็ออกด้วย วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ กลับมาท่าแขก หรือว่าจะพาเลาะไปบ้านโพสีท่านะครับ ไปทางบ้านนาเมืองเนี่ยนะครับ ห้วยนางลีนาเมืองเนี่ยนะครับ ทางขวานี่เป็น ตลาดนาโบนะครับ ช่วงนี้ก็ท้องฟ้าอึมครึม เราซ่อมแปลงถนนนะฮะ ทางโซนนาเมืองนี่ก็ บ้านเรือนก็เริ่มหนาแน่นนะครับ จริงๆมันก็หนาแน่นอยู่แล้วแหละ แต่พอถนนเขาปูยางเนี่ยก็ คนก็มาสร้างบ้านใหม่เฮือนใหม่กัน พอสมควรนะครับ ผมก็ถ่ายหลายทีแล้วนะก็หลายคนอาจจะ เคยดูแต่บางคนอาจจะไม่เคยดูนะครับ โอ้อันนี้ เรือน ระดับคฤหาสน์ก็มีหลายหลังอยู่นะครับ อันนี้ก็สร้างใหม่นะกำลังสร้างอยู่นะครับ ก็ที่ว่างก็ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ไม่ว่างแล้วล่ะครับ ผมเป็นการก่อสร้างตลอดเลยถนน บ้านนาเมืองนี่นะครับ โอ้วันนี้อากาศมันโอเคอยู่นะแต่ว่ามันฟ้ามันไม่แจ้งนะครับ กรุณาเล่นช้าๆ จริงๆแล้วอีกสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะครับ แถวนี้เขาก็จะมาขายปลากันนะ วางขายปลากันนะครับหน้าบ้านเนี่ยนะครับบ้านนาเมืองเนี่ยนะฮะ ปลาน้ำโขงนะฮะ เนี่ยเฮือนหลังใหม่ๆก็ทยอยสร้าง ที่ดินก็พอมีที่ว่างอยู่นะ อ๋อ ฝูงแบะ เจ้าถนนนะไปไหนก็เจอแต่แบะ นะนี่ก็คือเพิ่งจะสร้างใหม่กันนะครับ หลังนี้สวยเยอะเนี่ยสร้างเสร็จแล้ว มาคราวนี้เสร็จแล้วนะครับ หลังนี้ก็เสร็จแล้ว เมื่อกี้ยังเขตห้วยนางลีนะครับเนี่ยบ้านนาเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้มันขายเลขแล้วเนี่ย มันจะยาวๆอ่อนหลอดนะฮะอ่อนหลอดไปตามแม่น้ำโขงนี่แหละนะครับ จริงๆทางขวามือนี่ก็ไม่ได้มีบ้านคนอะไรเยอะนะครับ เข้าไปเป็นทุ่งนาเนี่ย สังเกตว่าเฮือนหลังสวยๆก็จะมีแบบทยอยสร้างขึ้นนะครับ พอได้รอดนี่ก็จะเห็นแบบเฮือนแบบหลังใหญ่ๆแบบคฤหาสน์เยอะเหมือนกันนะที่ท่าแขกนะครับ กลุ่มคนที่มีก็มีเยอะเลยล่ะ <laughs> ก็ ธรรมดานะครับ แต่ไฮโซ ที่นี่ก็ไฮโซแบบบ้านๆนะครับ ต่อให้ขับ Lexus Prado คันละ 4-5 ล้านบาทอยู่บ้านหลังใหญ่คฤหาสน์หลังใหญ่ เขาก็ทำตัวแบบ ไม่อะไรมากนะที่ผมเห็นนะที่ผมได้สัมผัสนะ บางทีไปซื้อของอยู่ในตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับคนทั่วๆไปอ่ะแต่ต่างกันที่ขี่รถมา ขี่รถราคาแบบแพงหน่อยหรูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยบางทีอาจจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าที่ลาวอาจจะยังไม่มีไลฟ์สไตล์แบบสังคมแบบเมืองจ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบต้องไปเดินศูนย์การค้าเนี่ยพวกเศรษฐีไปย่านนี้ย่านนั้นย่านโน้นอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่มันไม่มีไง เขาไม่วางขายปลาเนี่ยว่าจะมาลอดดูปลาที่บ้านนาเมืองแล้วก็เลยไปบ้านโพสีท่านะครับ เนี่ยก็กำลังทยอยสร้าง เขาก็สร้างนั่นสร้างนี่อยู่ตลอดเวลานะครับต่อให้เงินเฟ้อแบบ ค่าเงินกีบอ่อนค่ามากเขาก็ยังสร้างอยู่นะที่ท่าแขกเนี่ยนะครับ สร้างไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะ อันนี้ก็เพิ่งสร้างไม่นานนะครับ อ๋อนี่เริ่มวางขายผักแล้วนะ นี่ผักบุ้ง อันนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จ ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ขี่มาสองบ้านนี้ยาวกี่หลักเนี่ย4 กิโลโอ้สองหมู่บ้านนะห้วยนางลีกับนาเมือง และนี่ก็จุดหนึ่งนะครับที่เขาสร้างก็เฮือนหลังนี้ก็สวย ไปไหนมาเนี่ยสาวเนี่ย ขุดจิโป่มหรือเปล่า จะได้ซื้อจิโป่มไปปิ้งกิน ปิ้งตำแจ่ว คือท่าแขกยังมีที่ว่างอีกเยอะนะครับที่จะขยายตัวนะฮะ บอกเลยนะครับ ทางโซนนี้ก็ว่างเยอะนะครับ ยังเป็นป่ายังเป็นทุ่งนาอยู่นะครับโซนเนี้ยโซนบ้านนาเมืองนี่นะครับ สามารถรองรับคนได้อีกเยอะครับ ผมมาถ่ายให้ดูเนี่ยเพราะว่าผมเน้นที่ท่าแขกเพราะว่า ท่าแขกนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าจะเป็นเมืองที่ เติบโตแบบก้าวกระโดด มันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ผมบอกว่ามันจะทำให้ท่าแขกนั้น take off นะฮะ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่ก็ถ่ายให้ดูนะครับในตอนนี้นะฮะ เพราะข้อมูลที่ผมได้มานี่คือมันไม่ธรรมดาเอาซะเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกครั้งหนึ่งอยู่นะฮะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆเมืองแล้วกันนะอันนี้รอบนอกนะครับบ้านนาเมืองแล้วก็ไปโพสีท่านะครับ เราจะเห็นว่าทุกวันนี้มันก็ยังเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอยู่นะ ยังมีที่ว่างอยู่เยอะนะครับ เห็นไหมฮะนี่ก็กำลังก่อสร้างนะครับ สามแยกนะครับ สามแยกนาเมืองนะครับ ก็ ถ่ายดูคร่าวๆนะครับเขตโพสีท่านะครับตั้งแต่แถวๆนี้แหละครับ13ใต้เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะมีโรงแรมมีร้านค้าพอสมควรนะครับ มีปั๊มน้ำมันปตท. ท่าแขกนี่มี2ปั๊มนะครับปตท.นะครับ แล้วก็หมดทั้งแขวงคำม่วนก็มีแค่2ปั๊มนี่แหละครับ สบายดีคำม่วน แวะเข้าห้องน้ำก่อนครับ ในปั๊มนี้ชนะเลิศเลยครับเต็มเลยครับปั๊มนี้นะฮะคนแน่นเลยนะครับอเมซอนนะฮะรถก็เยอะครับ คือจริงๆเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไปถ่ายคลิปที่บ้านโพสีท่านะครับลงไปข้างล่างแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปมันใช้ไม่ได้หมดเลยโอ้โห บังเอิญโทรศัพท์ใหม่นี้มันผมยังไม่คุ้นมือนะฮะ ก็เอาเป็น เฉพาะริมถนนหมายเลข13นี้แล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างตอนนี้นะครับ คือผมเข้าไปถ่ายนั้นก็ไม่มีอะไรก็เป็นหมู่บ้านธรรมดานี่แหละครับเพียงแต่ว่ามันน่าจะเป็นที่ตั้งของ สถานี รถไฟลาวเวียดนามนะครับเนี่ยทางโซนนี้ก็จะแบบว่ามีร้านค้ามาตั้งหนาแน่นขึ้นนะครับ อันนี้โคลาว อ่ะ ก็ตบเอาบ้านใหม่ศรีวิไลไปด้วยแล้วกันนะครับ บ้านใหม่ศรีวิไล หน่วยงานแขวงนะฮะ จะมาตั้งเยอะนะฮะทางโซนนี้ นะฮะ บริษัทขายรถยนต์เครื่องจักรกลนะครับ รถบรรทุก รถจกนะฮะ อีกไม่นานก็เต็มหมดแล้วแถวเนี้ย เขาถมที่แบบรอกันหมดแล้วนะฮะ โรงหมอจีนนะครับตรงนี้นะครับ กำลังเร่งมืออยู่1 2 3 4 5 ชั้น 5 ชั้นนะครับ โรงหมอจีน อันนี้ก็ บริษัทจีน ก็การสาธารณสุขของสปป.ลาวยัง ไม่ค่อยดีนะครับก็ คนจีนเข้ามาอยู่เยอะก็ต้องสร้างโรงพยาบาลเองนะครับนำหมอเข้ามานะครับในหลายแขวงนะฮะ ซึ่งก็เป็นผลดีต่อสปป.ลาวด้วยนะหมายถึงว่า ก็สามารถที่จะเข้ารับรักษาที่ในสปป.ลาวเองไม่ต้องข้ามไปประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะครับ เขาถมที่รอหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับทยอยขึ้นแหละครับ ตรงซ้ายนี่ก็ไปเลี้ยวซ้ายไปมหาไซไปทางหมายเลข12นะครับ ก็ไม่ให้เข้าตัวเมืองก็ตบซ้ายไปรถบรรทุกนะครับ เกี่ยวกับรถบรรทุกนี่จะเยอะหน่อยนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ